ค่ะ มื้อนี้มาตามอาจารย์ฉุยฉายเพื่อนบ้านตำลาว เพิ่นให้มาแล้วด่วนๆ วิ่งบนล่าง คัดพิเศษเน้นๆ ตำลาววันที่ 17 มื้ออื่นจะเป็นตัวใด อาจารย์ฉุยฉายให้มาแล้ว ลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เบิ่งก็ได้
อ๋อครับ สวัสดีครับอาจารย์ฉุยฉายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับหมอหลวงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาจาก
แม่ตุ้ยไปอยู่ด้วยกันด้วยว่า
ค่ะอยู่ค่ะ
สวัสดีแม่ตุ้ยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อนั่นเรียกแล้วก็หลุดเนาะอันหมอเนาะ
ครับผม
มันขึ้นไปแต้มหนึ่งเนาะ
อืมครับอาจารย์ในตัวใดก็คือ
แต่ว่าเลขไทยผมก็ยังอ่านเก่าหั่นล่ะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงดอก
ครับ
มีแต่ของต่างแดนล่ะผมว่าเดี๋ยวให้ของวันที่17เด้นะหมอ
ครับผมตัวใดครับอาจารย์
วันที่17นี่ก็ เอาไปรถเนาะ
ครับผม
มีเลขวิ่งสองตัวเด้อคือเก่าหั่นล่ะมีวิ่ง2กับ3
อืม
2กับ3นี่เสมอกันเด้อหมอเด้อ
ครับบนรางเนาะอาจารย์เนาะ
บ่เน้นหนักตัวใดดอกเสมอกันเพราะว่ามันเป็นสูตรที่สองตัวมาตัวนะ
ครับผม
บางที่กับมานำกันทั้งสองอย่างสินะ อันบานนี้ผมจับคู่ให้กับสิเป็นเลขไอ้เลขน้องกันนะ
ครับผม
มี24แล้วก็25 24 25แล้วก็26บาดนี้ก็3 34แล้วก็35 36อะไรมี6จุดนี่แหละหมอ
ครับผม
ก็สิบ่มีตัวกันตัวหยังดอกมันอยู่ในนี่ละกันก็ได้บาดนี้ อันวงกลมโตนี่เด้อหมอเด้อวงกลมโต25 35เด้อหมอ
2535นะครับ
25 35อัน24กับ26ก็เป็นตัวรองซะ
ครับ
บาดนี้ผมไปจับเลขกัน3ตัวให้เอาจัก2จุดเด้อหมอเด้อ
ครับผม
เอามี125ตัวที่สองก็125 125กับ135เอาสองตัวนี่ล่ะ
ครับผม
บาดนี้อันคือเมื่อกี้เนาะว่า คือเป็นแต้มหนึ่งเนาะจากหนึ่งเป็นสองเนาะหมอเนาะ
ครับผม
กะเที่ยวนี้กะอัน FC เป็นเขาเบิ่งกะพี่น้าตรงแน่มันเลขผมมันมักอยู่เป็นจังสั้นน่ะนะ
โอ้
อย่างนี้เป็นแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งน่ะแล้วย้อนหลังขึ้นเบิ่งก็ได้
<laughs> มักนี้เท่าแต้มบ่อาจารย์
เดี๋ยวนี้ อะไรก็
มักนี้เท่าแต้มบ่ครับ
โดยว่ามันอย่างนี้เป็นแต้มมันนะ
ครับ อันนี้เฮ็ดเพื่อไหมอาจารย์เพื่อขึ้นแต้มลงแต้มมาเนี่ย
คือเมื่อกี้นี่ผมให้ไปน่ะก็มันก็เบิ่งตามที่ผมบอกว่าให้มันก็ขึ้นแต้มลงแต้มนั่นนี่นะ
โอ้ ครับขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
มันเป็นยังไงที่จริงมันก็ ผมก็ให้ไปตามสูตรเนาะหมอเนาะเอาทวนๆมานี่นี่มัน
ครับผม เอาไปตุ้ยทวนนะครับ
ว่าก็วิ่ง2กับ3บนล่าง จับคู่ก็24 25 26 34 35 36 3ตัวก็มี125 135แค่นี้เลยค่ะ
ครับ
ถูกป่ะ
เลขหลายคู่เนาะนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ
มีวงเน้นๆคือ25กับ35นะอาจารย์
ค่ะ
ครับเน้น25กับ35นี่แหละหมอ
ถือว่าตัวเลขในทางมาหลายเนาะ อ๋ออาจารย์ฉุยฉายนี่ก็บ่ค่อยหลุดโดนนะครับบ่เกิน2งวดหรอกแต่ก็ตามเบิ่ง
เที่ยวนี้ผมคันแม่นมันหลุดกับเลขวิ่งก็อาจจะบ่หลุดดอก
โอ้ไว้กันไว้กัน
ที่นี่คือมันสูตรมันเดินมาโดนแล้วนะเพราะมันสิหลุดแต่นะตัวนั้น คันหลุดก็คือขึ้นแค่แต้มมันนะหมอบ่ไปไกลดอก
ครับ
ขึ้นแค่แต้มแล้ว3อาจจะเป็น4หรืออาจจะเป็น2อาจจะเป็น3แต่ว่ามันมีอยู่ในเขาแล้ววันนี้ถ้าลดแต้มมันอาจจะเป็น1ตัวนั้นล่ะอย่างเก่งก็ได้เป็น12 13 14 16ไปเลยนะ
ครับผม
เอาก็ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เด้อหมอเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆนะอาจารย์เนาะขอให้ พี่ซี่โชคหมัน
ผู้ขอว่าเบิ้งกับขอให้โชคดีสุขคนสวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ เอาหน้าอาจารย์ไปฟ้าเป็นรุ่นไทยเลยเพื่อน <laughs> ไปฟ้าเป็นรุ่นเหล็กไทยเลยนะ ก็ปล่อยก่อนเนาะล่าเฮาจะบ่ได้ พอใกล้มือมากเดี๋ยวก็สิไลอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ก็ลงด่วนๆไปเลยนะครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายให้มาก่อน เนาะนะครับมาเลยกันตามไปก่อนเดี๋ยวจะน้อยตามอีกอาจารย์
ค่ะ ค่ะ มีสายอาจารย์เนาะ
หลายอาจารย์เนาะถ้าเขาก็หาให้เนาะส่วนอาจารย์ฉุยฉายเนี่ยให้มาแล้วนะครับที่เด็ดของเพิ่นในงวดนี้เนาะ
ค่ะ
เอาไปตีโชว์แล้วครับผมนะครับก็สิมีวิ่ง2กับ3บนล่างน้ำหนักเท่ากันนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มี ให้24 25 26 34 35 36นะครับ ตัวเน้นมันคือ25 35เนาะ
ค่ะ
สามตัวมันก็จำให้นะครับ125 135นะครับเรียกว่าหลายคู่เพราะว่ามีตัวเน้นนะครับ
ค่ะ
เพิ่นเพื่อขึ้นลงให้แล้ว เพื่อแต้มลงแต้มแล้วนะครับ
ค่ะ
หรือว่าตัวเน้นมันอาจจะเป็น25กับ35ละ
ค่ะ
เรื่องอาจารย์ที่ใช้สังเกตง่ายๆนะครับว่าหลุดเกิน2-3งวดดอกนะครับตามเลยสังเกตมากนะครับกับมีเขาไม่หลุดธรรมดา แต่บ่เกิน2งวด3งวดจะเข้าโลดงวดนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่ายังเพราะว่าเพิ่งหลุดไปงวดเดียวเนาะ
ค่ะ
มันงวดสองมันก็อาจจะเข้าแล้วนะครับ ก็ลองติดตามหาตัวเด่นไว้นะครับ ว่ามีตัวไหนตรงกันบ่นะครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับก็ขอให้โชคให้มานให้รวยสุขสุขคนเนาะ
ค่ะ
คนแนะนำมักแล้วเพิ่นก็ลองติดไว้นะ
ค่ะ
ติดหน่อยติดไว้หลายก็ติดไว้โลดนะครับหามีโชคกัน ครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ
ไปสิได้รุ่นเลข
ไทยต่อเนาะ
ไทยแล้ว
ตอนนี้กำลังทายไก่เหล็กไทยสอกเลยครับนี่
ค่ะ
มาทายก่อนเหล็กไทยเนาะเพราะว่าเพื่อ
ค่ะ
มือมันยากเด้มือเล่า
มันหลายอาจารย์เนาะมันก็สิยากคือว่า
ไก่สิยากคือว่าเนาะ ตามให้เลยเพิ่นเลขคำนวณเนี่ยเพิ่นให้ไว้อยู่ดอกนะครับส่วนใหญ่
ค่ะ
เฮากันแต่ว่าบางครั้งทางช่องบ่มีเวลานะครับ
ค่ะ
หมอเลยก็แม่ตุ้ยนี่เป็นเลขที่เรียนหา
ค่ะ
เรียนหาอาจารย์เป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
ค่ะ
เลขคำนวณหน่อยนะครับ
ค่ะ
สิเน้นไปทางการหาคนฝัน
ค่ะ
หาคนฝันแม่นให้นะครับ
ค่ะ
เวลาสินั่งอยู่เก้าอี้โกโก้ล้อๆก็คือหนึ่งบ่ค่อยมีดอกกับแม่ตุ้ยนี่หน้าดำหน้าแดง
ค่ะ
เออให้ไปพ่ออายุกฐินเนี่ยตกใจเลยพี่น้องเอ้ย
จะพูดอะไรเนี่ย
ที่จะพูดอะไรแหล่เลยนะโอ้ยติดตามหน่อยแต่ว่าเด้อเนาะ นะครับคือว่าแล้วมันไปหาจานเดี๋ยวตะล่มหาเลขเนาะนะครับไปดังในห้องแอร์ถ่ายคลิปนะเพิ่นเด้อนะครับ
ค่ะ สร้างหัวแต่ว่าแต่ได้เงิน
เขาจะเป็นเงินไปถือว่าดำก็ดำกันท่านดอกย่อมดำเงินนะ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อ FC นะครับที่ติดตามเราชมทั้งสองช่องเนาะ
ค่ะ
มีช่องหยังก็
ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันช่องหมอรวยปันโชคหมอรวยรวยทรัพย์ติ
ครับ เอาแจก ID ไลน์นะหาหนุ่มๆโทรมา
ID LINE มันบ่มีแม่นบ่แม่นติ
มีอะไรไลน์แต่ว่าเขาไปเลยดิเสียแล้ววะ
แต่ล้างแล้วเด้
โอ้เดี๋ยวไล่เสียด้วยพี่น้อง เสียไม่มีเนาะก็
เออหนุ่มๆ <laughs> ถามว่า
นะครับก็ โอ้ยเฟอร์รี่ก็คิดยากแล้วไม่ตุ้ยผู้ว่าตอมแล้วนะ
อยากหัวเนาะ
ผู้ว่าเริ่มคอมเมนต์มาหลายแล้วนะ เฟอร์รี่ก็เริ่มคิดหนังนอนมารับแล้วโอ้ยเนาะนะครับ ทำใจเนาะ
แต่อยากหัวเนาะ
นะเอาเบียร์ก้อนพี่น้องเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เอาได้ครับผมครับ ไปซีนี่เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่าได้ไปอัน
ค่ะ
Google นะครับ
ค่ะ
ก็พินของเมตุ้ยเนาะได้แล้วนะครับหมอรวยมาให้แล้วนะครับ
ขึ้นค่ะ ค่ะ
เอาก็ตามนี้นะครับอาจารย์พิชัยมา2 กับ 3บนรางต่อกัน
ค่ะ
จับ2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6เลข2ตัวก็คือ125
ค่ะ
135นะเมตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาก็ขอให้โชคให้มันนำอาจารย์ฉุยฉายในงวดวันที่
ค่ะ
17 กันยาเนาะ68 เป็นเลขตำลาวเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยยกช่องเด้อในงวดนี้เนาะนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆที่แบ่งปันนะครับ เว้ากันโดนเมื่อไรอาจารย์เราก็จะไปลุ้นหวยกัน <laughs> พากันฟ้าวเนาะนะครับ นี่อันนี้แล้วอาจารย์วิชากับท่านไปใช้ดอกขอลุ้นหวยก่อน ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจกัน ตั้งช่องกันจะพยายามสรรหาตัวเด็ดตัวดีมาฝากมาตอนนี้ก็ล่ะ
ค่ะ
นะครับ ติดตามช่องมารวยกันไม่ตื้อไปซีเรียสนะครับ
ค่ะ
สบายสบายนะครับว่าผิดว่าถูกขอโทษขออภัย
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องตลกกันแล้วกันนะครับอย่าซีเรียสสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ